Good Day Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษสาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ EP ที่ 3 กับกล้วยไม้สกุลต่างๆ ตอนคิดถึงไม้มงคล คิดถึงกล้วยไม้ ในตอนนี้กับจุ๊บจิ๊บเจนจิราเลี้ยงถนอมค่ะ ดำเนินมาถึง EP ที่ 3 กันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักลักษณะต่างๆของกล้วยไม้ แล้วก็กล้วยไม้สกุลรองเท้านารีใน EP ก่อนสำหรับ EP นี้นะคะ เรามีกล้วยไม้จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน จะมีอะไรบ้างมาลองฟังกันดูค่ะ พูดถึงดอกไม้แล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงความสวยงาม เอาไว้ประดับบ้าน แต่จริงๆแล้วดอกไม้ต่างๆนะคะ ก็สามารถปลูกไว้เพื่อเป็นการเสริมดวง เสริมฮวงจุ้ย ให้บ้านร่มเย็นน่าอยู่ได้ คนโบราณนะคะ เขาเชื่อว่ากล้วยไม้เนี่ยจะทำให้เกิดความประทับใจ ทำให้คนที่บ้านเนี่ยมีจริยธรรม เหมาะสมกับผู้ปลูกที่มีนิสัยใจเย็นอ่อนโยน ทุกคนอาจจะเคยเห็นว่าเวลาเราไปทำบุญที่วัดเนี่ย ก็จะใช้ดอกกล้วยไม้คู่กับธูปเทียนในการไหว้พระ ถือว่าเป็นดอกไม้ที่เราเห็นกันได้บ่อยๆในชีวิตประจำวันเลย ซึ่งแต่ละดอกนะคะก็จะให้โชคให้ความมงคลที่แตกต่างกันไปตามความเชื่อแล้วนะคะ วันนี้เรามาเริ่มกันด้วยราชินีแห่งกล้วยไม้ นั่นก็คือกล้วยไม้สกุลแคทลียานั่นเองค่ะ แคทลียาถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่มีสีสันสวยงาม มีทั้งสีเหลือง สีชมพู สีส้ม สีม่วง แล้วก็อีกหลายๆสีเลย จะเห็นได้ว่าประเทศไทยของเรานะคะ ก็นิยมปลูกเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะถือเป็นพันไม้ตามหลักฮวงจุ้ยเลย วันนี้เราก็มีหนึ่งในกล้วยไม้สกุลแคทลียามาแนะนำให้รู้จักกันนะคะ นั่นก็คือกล้วยไม้แคทลียาควีนสิริกิติ์นั่นเอง แคทลียาเนี่ยมีทรงที่กระทัดรัด เป็นดอกสีขาวสะอาด แล้วก็จะมีแต้มสีเหลืองทองอยู่ตรงกลางใบนะคะ ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ฟอร์มดีมากๆเลย แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย เป็นกล้วยไม้ที่จิ๋วแต่แจ๋วเลยก็ว่าได้ เพราะว่าได้รับรางวัลยอดเยี่ยมจากสมาคมพืชสวนโลกอังกฤษเลยทีเดียว ที่สำคัญนะคะ มีการเชิญพระนามาภิไธยควีนสิริกิติ์จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาเป็นชื่อกล้วยไม้ต้นนี้ด้วย สำหรับใครที่อยากจะชมกล้วยไม้พันธุ์นี้นะคะ แนะนำเลยเดือนสิงหาคมจะเต็มไปด้วยสีขาว เพราะว่าเป็นช่วงที่ออกดอกของเขาเลย มีเพื่อนชวนเพื่อน มีแฟนชวนแฟนไปถ่ายรูปกับกล้วยไม้กันได้นะคะ เจอกันที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้เลย ขยับจากสีขาวมาเป็นสีม่วงกันบ้างนะคะ ใครที่ชอบสีม่วงต้องฟังเลยอันนี้ เพราะลักษณะเด่นของกล้วยไม้สกุลแวนด้าเนี่ยก็คือสีม่วงนั่นเอง โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ กล้วยไม้สกุลแวนด้าก็จะมีสีที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือสีม่วงที่หลากหลายเฉดด้วยกัน ตั้งแต่ม่วงเข้มไปจนถึงม่วงอ่อน ม่วงแกมชมพู ซึ่งสีม่วงเนี่ยก็ถือเป็นสีที่สร้างความมงคลให้กับเรา เชื่อว่าดอกไม้ที่มีสีม่วงเนี่ยจะช่วยดึงดูดแล้วก็เสริมให้ได้รับการเกื้อหนุนจากผู้ใหญ่ เป็นดอกไม้ที่เรียกได้ว่าสีสวย ดอกสวย แล้วก็ความหมายดีอีกซะด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับกล้วยไม้แวนด้าเนี่ยก็เรียกได้ว่าไว้ประดับสวยงามก็ดี จะส่งมอบเป็นของขวัญก็ดี หรือว่าจะมีไว้เพื่อเสริมสิริมงคลก็ได้ เป็นกล้วยไม้ที่ควรคู่แก่การมีไว้ประดับบ้านจริงๆเลย เอาละค่ะหลังจากที่เราได้รู้จักกับกล้วยไม้สกุลแวนด้าไปแล้วก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องรู้จักกับกล้วยไม้สกุลนี้นะคะ จัดเป็นกล้วยไม้ประเภทแวนด้าเหมือนกัน แต่ว่ามีขนาดดอกที่เล็กนั่นก็คือกล้วยไม้สกุลเข็มค่ะ ได้สมญาว่าเป็นราชินีของกล้วยไม้แวนด้าแบบมินิหรือว่าแบบกระเป๋า เพราะว่าเป็นกล้วยไม้ที่เล็กทั้งต้นแล้วก็ดอกเลย แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะหาไม่เจอนะคะ เพราะถึงแม้จะเป็นกล้วยไม้เล็กๆเนี่ยแต่ว่ากล้วยไม้สกุลเข็มเนี่ยมีดอกที่มีสีสันสดใสสะดุดตามากกว่าบรรดากล้วยไม้อื่นๆอีกนะ สีของเขาจะมีความชัดเจนแล้วก็เข้มเป็นสัดส่วนใหญ่ เช่น ดอกเข็มแดง ดอกเข็มแสด หรือว่าดอกเข็มสีม่วง สำหรับใครที่ชอบสีสันนะคะ มีไว้ติดบ้านจะดีมากๆเลย เพราะนอกจากจะทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วเนี่ย สีของกล้วยไม้เข็มก็สื่อถึงความสุข อย่างเวลาที่เราเห็นอะไรที่มันสดใสเนี่ย มันก็จะช่วยให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าเนาะ มีแรงที่อยากจะลุกขึ้นมาทำงานหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ยิ่งทำให้บ้านของเราเนี่ยน่าอยู่ยิ่งขึ้นไปอีกด้วย ผ่านไป3สกุลแล้วนะคะ กล้วยไม้สกุลต่อไปที่จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จัก ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่รู้จักกันในนามของตัวแทนความอุดมสมบูรณ์ หรือเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนเพศชายนั่นเองค่ะ ทำไมกล้วยไม้ที่สวยงามถึงกลายมาเป็นตัวแทนของเพศชายได้ นั่นก็เพราะว่ากล้วยไม้โดยเฉพาะกล้วยไม้สกุลหวายเนี่ยมีลักษณะของความแข็งแรง ทนทานต่อสภาพแวดล้อมรอบข้างได้ดี เราสามารถพบได้ตั้งแต่เทือกเขาหิมาลัย ผืนป่าเขตร้อนไปจนถึงทะเลทรายแห้งเลย ใครที่รู้สึกว่าท้อแท้อยากเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเองนะคะ แนะนำลองปลูกไว้ที่บ้านไม่เสียหาย เพราะว่าโตง่ายแล้วก็ทนทาน ก็อาจจะช่วยให้เราเนี่ยเติบโตได้อย่างแข็งแรงเหมือนกับดอกกล้วยไม้หวายนะคะ เดินทางมาถึงสกุลสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือกล้วยไม้สกุลช้างนั่นเอง ถ้าเราลองพิจารณาจากลักษณะของกล้วยไม้เนี่ยก็จะรู้ว่าทำไมต้องเรียกว่าสกุลช้าง ทุกคนลองนึกภาพตามถึงดอกกล้วยไม้ที่มีดอกร้อยติดกันเป็นพวงดอกรวงยาวนะคะ คล้ายๆกับงวงช้างนั่นแหละค่ะ เป็นเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็มีสีที่สวยถูกใจหลายๆคนแน่นอน ก็จะมีสีกระ สีแดง สีเผือกๆนะคะ คล้ายๆกับสีขาว ซึ่งในพันธุ์ที่นิยมนะคะ ก็คือช้างไอยเรศนั่นเอง ช้างไอยเรศเนี่ยเป็นตัวแทนของความรัก ความอุดมสมบูรณ์ และความรื่นเริง ในหลายๆประเทศอย่างเช่นอินเดียนะคะ เขาก็จะนำกล้วยไม้อย่างเช่น กล้วยไม้ช้างไอยเรศเนี่ยมาใช้เป็นส่วนประกอบในพิธีสำคัญการแต่งงานต่างๆ เป็นดอกไม้ที่มีทั้งความมงคลแล้วก็สวยงามมาก จะปลูกประดับบ้านห้อยติดกับต้นอื่นก็ได้ หรือว่าจะปลูกไว้เดี่ยวๆก็สวยเหมือนกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างกับกล้วยไม้มงคลทั้ง 5 สกุลที่วันนี้เราได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้ฟังกัน จะเห็นได้ว่ามีทั้งดอกที่แตกต่างกันไป ทั้งขนาดสีสันต่างๆ ให้ทุกคนได้เลือกหามาปลูกกันตามความหมายมงคล หรือว่าใครอยากจะเสริมโชคด้านไหนนะคะ ก็ลองไปหาต้นไม้เหล่านี้มาปลูกตามคำแนะนำกันได้ ถือว่าเป็นการปรับตามฮวงจุ้ยให้ชีวิตดีขึ้น แล้วก็ยังเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้บ้านร่มเย็น แล้วก็ร่มรื่นมากยิ่งขึ้นอีกด้วย อย่าลืมนะคะ คิดถึงไม้มงคลคิดถึงกล้วยไม้ค่ะสำหรับ episode หน้าเรายังอยู่กันกับเรื่องสกุลกล้วยไม้นะคะ มีทั้งออสซิเดียม มอคคาร่า หรือว่าสกุลว่านเพชรหึง แต่ละอันจะเป็นยังไงเนี่ยรอติดตามกันได้ใน EP ที่ 4 เลยสำหรับวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ และถ้าไม่อยากพลาดสาระสนุกๆฟังเพลินๆ อย่าลืมติดตามรับชมเนื้อหาอื่นๆได้ที่ YouTube ช่อง Good Day Station TikTok @GoodDayStation และทาง Spotify Good Day Station สำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคน สวัสดีค่ะ
Good Day Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษสาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่